อร์จ้าใครใจดีแล้วเดี๋ยวคุยกันแป๊บนึง จ่ายเงินค่านี่เขาก่อน มีแตรายจ่าย เดี๋ยว
ลูกชายน้องอยู่ไหนเนี่ยนอนนอกนอกบ้าน
อยู่หน้าบ้าน
ต้องเปิดนะ
ใช่ เมื่อกี้มันอยู่หน้าบ้านนะ แต่ตอนนี้ไม่รู้มันไปไหนแล้ว
อุ้ย
ไอ้ถุงเงิน
เยอะจัง
ถุงเงิน
อยู่ไหนหมด
หาย
ขอจอขอใจนะจ๊ะ ไปไปตูมตามตูมตามเตรียมลงหลุมเลย นะคะเออ สั่งสินค้ากดตะกร้าเท่านั้น กดใจ สองพัน ใจขอบคุณค่ะ อ่าไปออเดอร์แรกไหมยังแม่ออเดอร์แรกไปขอคนเปิดบิลไปกวนมีทอดมีใจดีกดตะกร้าเลย กวนมีทอดมีใจดีกดตะกร้าเลยออเดอร์แรกค่ะขอนิดนึงไปออเดอร์แรกใครใจดีกดเลย ใครใจดีกดเลยนะแม่นะออเดอร์แรกพร้อมเสิร์ฟแล้ว กวนมีทอดมีใจดีพร้อมเสิร์ฟเออให้มันนอนอยู่เนี่ยไปไหนกัน
อีกทองหายไปแล้ว อ่าลงไป หาเจ้าแมว ไอ้ทอง
สวัสดีทุกคนจ้าสวัสดีค่ะ สวัสดีนะเจ้าเจ็ดร้อยกว่าท่าน เก็บเงินให้มันเป็นที่เป็นทางก่อน จะได้รู้ว่าใช้จ่ายอะไรไปบ้าง เหลือกี่บาทจ่ายไปกี่บาท นะคะ กว่าจะได้แต่ละบาท ลำบากนักแล ขอจอขอใจขอจอขอใจ ไปไปขอได้เลยหนึ่งบ้านจะแม่เจ็ดร้อยเก้าสิบเอ็ดเจ็ดร้อยเก้าสิบเอ็ดคนหนึ่งบ้านได้เลยเจ็ดร้อยเก้าสิบเอ็ดคนมาเลยค่ะเจ็ดร้อยเก้าสิบเอ็ดคน เจ็ดร้อยเก้าสิบเอ็ดคน ไปไหนคะไม่ได้ไปไหนเลยค่ะทุกคนวันนี้ไม่มีงานแล้ววันนี้พักผ่อนมีงานอีกทีนู่นเลยวันที่หนึ่งเลย มีงานอีกทีก็คือต้นเดือนหน้าเลยจ้ะ ตอนนี้ก็อยู่บ้านชิวๆไปขายของขายอะไรไปเด้อคุณเอ้ยไป เราก็ช่วยกันอะไรกัน เราก็ช่วยกันอะไรกันขอจอขอใจนะคะ ขอจอขอใจไปเลยกดตะกร้าได้เลยขอหนึ่งบ้านให้หน่อยนะคะใครใจดี ใครใจดีสำหรับบ่ายนี้ฟังแถลงวัดเออ แถลงยังอะ แถลงยังเดี๋ยวกดดูก่อนอะถ้าแถลงเดี๋ยวจะไปฟังแถลงแล้วเดี๋ยวมาใหม่ ยังไม่มีแถลงแถลงยัง อ๋ออีกสิบนาทีโอเคอีกสิบนาทีโอเคจ้ะ ขอหนึ่งบ้านได้ไหมคะใครใจดีกดตะกร้าให้หน่อยเร็วกวนมีทอดมีแม่ กวนมีทอดมี ใจดีกดตะกร้านะคะ ขอหนึ่งออเดอร์ค่ะเสิร์ฟให้หน่อยขอหนึ่งออเดอร์เสิร์ฟให้หน่อยค่ะแม่ ขายทั้งวันขยันเนาะ <laughs> ไม่ได้ขยันค่ะก็ไปเรื่อยๆนะ ไปเรื่อยๆแค่นั้นเองนะคะเออ ไปเรื่อยๆนะคะ ได้รับทุเรียนทอดแล้วคุณภาพดี love มากขอบคุณค่ะ ช่วงนี้ต้องทำยอดนิดนึงนะคะเพราะว่าค่าใช้จ่ายเยอะมากเลย นะจ๊ะไปไม่ต้องกลัวดิฉันรวยหรอกค่ะดิฉันไม่รวยหรอกค่ะ ค่าใช้จ่ายดิฉันเยอะมากบอกตรงๆกวนมีทอดมีนะคะใจดีกดตะกร้าได้เลยไปสักบ้านสองบ้านช่วยช่วยกันช่วยกันเสิร์ฟช่วยกันป้อนไปวีนามงแล้วนะแพรรี่ยังไม่มงนะดังนั้นก็ต้องช่วยเสิร์ฟแพรรี่ก่อนนะจ๊ะวีนามงแล้ว นะจ๊ะเออไปมงสามมาแน่ นะจ๊ะมงสามมาแน่จ้ะแต่ตอนนี้ทุเรียนสักหนึ่งถุงก่อนนะคะ หนึ่งถุงก่อนหนึ่งถุงหนึ่งถุงหนึ่งถุงขอแค่หนึ่งถุงเร็ว support การหาเงินเหนื่อยไม่เหนื่อยเลยค่ะชีวิตสบายมากไม่เคยเหนื่อยเลยค่ะชีวิตสุขสบายมากจะไปเหนื่อยอะไรคนทำงานนั่งปอร์เช่ไม่เหนื่อยนะคะนั่งรถเอาผาดไม่เหนื่อยนะคะมีเงินเก็บหลายสิบล้านไม่เหนื่อยนะคะ ไม่เหนื่อยนะคะอย่าคิดว่าหาเงินเหนื่อยไม่เหนื่อยค่ะแม่จ้อต้องเปลี่ยน mindset นะคะ ไม่เหนื่อยค่ะมีทรัพย์สินรวมกันมูลค่าเป็นร้อยล้านไม่เหนื่อยนะคะ ไม่เหนื่อยค่ะพ่อแม่อยู่สบายค่ะไม่มีเหนื่อยเลยตื่นมามีข้าวกินนะคะ ไม่ต้องไลฟ์สดนะคะตื่นมาปุ๊บกินข้าวได้เลย นะคะแม่เจ้าต้องตื่นก่อนแม่เจ้าต้องเปลี่ยน mindset ค่ะ แม่เจ้าต้องเปลี่ยน mindset ถ้าไม่มีเงินน่ะจะเหนื่อยนะคะเออค่าไฟเอาที่ไหนจ่าย
ไปเจอมันที่ไหน
สิ้นเดือนมาไม่มีเงินจ่ายค่าไฟเนี่ยเหนื่อยนะคะ
ไปวิ่งเล่นขวดอยู่นะ
ไม่มีเงินจ่ายค่าลูกน้องเหนื่อยค่ะนะคะชีวิตมันก็ต้องเปลี่ยนอย่างนี้แหละค่ะ มันก็ต้องอย่างนี้นะคะเออ เรามันไม่ได้มี เอฟ ซี support เรามันไม่ได้แบบมี เอฟ ซี support ไงเออถ้ามี เอฟ ซี support ก็ไม่อยากเหนื่อยนะคะเอาจริงๆ แต่เราไม่มี เอฟ ซี support ค่ะเราก็ต้องอ่ะกวนมีทอดมีกันต่อไป นะคะเรามัน เรามันคนละเวอร์ชั่นเออเรามันคนละเวอร์ชั่นนะคะเราไม่มี เอฟ ซี คุณแม่ไม่มี เอฟ ซี support ค่ะคุณแม่ก็ต้องกวนมีทอดมีกันต่อไปนะคะอืม นะ <laughs> กดตะกร้าเลยค่ะ กดตะกร้าเลยค่ะอืม กดตะกร้าเลยนะคะ <laughs> ทำไปก่อนโอ๊ยจะไปรีบสบายไปไหนอายุเพิ่งสามสิบ อายุเพิ่งสามสิบมีกำลังเราก็ทำไปก่อนทำไปหาไปแล้วเราก็เก็บไว้ตอนเราอายุมากขึ้นเราก็จะเราก็จะสบายเราก็จะไม่ลำบาก นะคะเดี๋ยวก็จะมีชีวิตแบบแม่จ้อเหมือนกันแหละเดี๋ยวรอหน่อยก่อนสักนู่นแหละสักห้าสิบไปนู่น ห้าสิบจะไม่เหนื่อยแล้วจะอยู่บ้านชิวๆแล้วไม่ทำงานหนักแล้ว เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ไปปลูกผักไปอะไรไปทำสวนไปจะปลูกต้นมงต้นไม้แต่ตอนนี้ยังสบายไม่ได้ค่ะ อายุยังน้อยถ้าสบายตอนนี้ก็แก่ไปก็อนาถาแน่นอน <laughs> ใครจะเลี้ยงดิฉันล่ะคะถ้าดิฉันไม่ขยันตอนนี้อ่ะ ใครจะเลี้ยงดิฉันล่ะถ้าดิฉันไม่ขยันตอนนี้ <laughs> จะไปรอให้ใครมาเลี้ยงมันไม่ได้นะครับไม่มีคนเลี้ยงอืมผู้ชายก็ไม่เลี้ยง นะคะ แก่ไปเดี๋ยวก็ต้องไปอยู่บุรีรัมย์ให้ผู้ชายเลี้ยงมันไม่ได้นะคะอ่ะไปคนมีทอดมีใจดีกดตะกร้า ใจดีกดตะกร้าค่ะ เร็ว หนึ่งถุงหนึ่งออเดอร์เดี๋ยวจะไปฟังหลวงพ่ออ่าแถลงแล้วเดี๋ยวทุกคนเดี๋ยวฟังพร้อมกันก็ได้ฟังในนี้แหละกดซื้อเรียบร้อยนี่เปิดออเดอร์วันแรกโดยพี่เปิดออเดอร์แรกของวันนี้ไม่ใช่เปิดออเดอร์วันแรกเปิดออเดอร์แรกของวันนี้โดยพี่พัชรนันท์นะคะขอบพระคุณค่ะพี่พัชรนันท์ขอบคุณค่ะ ไปออเดอร์แรกมาแล้วไปเดี๋ยวเดี๋ยวเปิดฟังเนี่ยเดี๋ยวฟังกันในนี้แหละทุกคนเดี๋ยวดิฉันจะฟังในไลน์นี่แหละทุกคนรอฟังเป็นเพื่อนกัน นะจ๊ะเดี๋ยวเรารอฟังเป็นเพื่อนกันนะเดี๋ยวรอรอเขาแถลงก่อน กวนมีทอดมีใจดีกดตะกร้าเลย กวนมีทอดมีใจดีกดตะกร้านะจ๊ะขอบพระคุณค่ะ หนึ่งคนกำลังดู สินค้าหมายเลขหนึ่งอืมเจ็ดร้อยห้าสิบสองท่านสวัสดีค่ะสวัสดีทุกท่านเลยนะคะ กวนมีทอดมีใจดีกดตะกร้าได้เลยขอสักหนึ่งบ้านค่ะคุณแม่ปะ ขอหนึ่งออเดอร์นะคะทุเรียนทอดถุงใหญ่มีโปรสองถุงลดสองร้อยนะจ๊ะกดตะกร้าได้เลยตอนนี้ช่องวันกำลังไอ้นี่แล้วนะคะ กำลังรอแล้วกำลังขึ้นไลฟ์แล้วกำลังรอ นะคะเดี๋ยวเรา เดี๋ยวเรารอดูกันนะคะว่าแถลงการจะมีอะไรบ้าง น่าจะพูดเรื่องประเด็นเรื่องเลขสิบสามหลักชื่อคล้ายกันตรงกันอะไรด้วยนะคะหลายเรื่องเหลือเกิน กดตะกร้าให้หน่อยค่ะอ่าฟังพร้อมกันโอเคค่ะแต่ว่าตอนนี้ขอหนึ่งบ้านก่อนได้ไหมคะ หนึ่งบ้านก่อนนะคะใครใจดีมาแล้วกวนมีทอดมีนะคะ จอยๆไป ออเดอร์ที่สองมาแล้วขอบพระคุณค่ะ ออเดอร์สองมาแล้วค่ะกดโดยแม่จ้อนะคะแม่จ้อได้กดให้นะคะออเดอร์ที่สอง ออเดอร์ที่สองโดยแม่จ้อนะคะแห่งพยุหคีรีค่ะขอบพระคุณค่ะอืม <laughs> กวนมีทอดมีมาเลย กวนมีทอดมีปุ้ยไม่ปิดประตูข้างหลังละแอร์แม่จะเย็นไหมเนี่ย ฮะปุ้ยเออ จัดแล้วนะคะนี่ออเดอร์ที่สองโดยคุณพี่ท่านนี้นะคะขอบพระคุณค่ะ เออช่วยหนูสักหนึ่งออเดอร์ไปแล้วเดี๋ยวฟังแถลงข่าวกันแม่ไป ขอบพระคุณค่ะสองออเดอร์แล้วขอบพระคุณค่ะ ไปขอแค่คนละหนึ่งออเดอร์นะคะทุเรียนกวนก็ได้ทุเรียนทอดก็ได้เกรด A พรีเมียมนะคะแผ่นใหญ่ไม่ใส่สารไม่ใส่สีไม่เก็บค้างปีนะจ๊ะเออทอดใหม่ทำใหม่กวนใหม่ ใหม่ๆอืมนะคะ ไปสามคนกำลังดูสินค้าหมายเลขหนึ่งขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ปุ้ยดูที่น้องเล่นอะไรวะถุงเงินเล่นอะไรวะ ถุงเงินมันเล่นอะไรวะ ถุงเงิน ไอ้เมีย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  ทอดหนึ่งโล กวนสองโลกดตะกร้าเลยค่ะคุณแม่ต้องกดตะกร้าค่ะ คุณแม่ต้องกดตะกร้านะคะคุณแม่ต้องกดตะกร้าค่ะ คุณแม่ต้องกดตะกร้าเท่านั้นนะคะเอออ่าเล่นกันอยู่ในบ้านเนี่ยมึง ซนกันเหลือเกิน ถุงเงินถุงทอง มาเลยค่ะกำลังดูสินค้าหมายเลขหนึ่งขอบคุณนะคะสวัสดีเจ็ดร้อยกว่าท่านนะคะเจ็ดร้อยยี่สิบเจ็ดท่านค่ะ เจ็ดร้อยยี่สิบเจ็ดท่านขอบพระคุณนะคะ แล้วมันจะเป็นไหมเนี่ยไม่เป็นขอดูหน้าถุงเงินถุงทองหน่อยได้ค่ะ ตาจับถุงเงินมาให้หน่อยดิ เอาไม้ล่อมันหน่อยดิ
อืม เดี๋ยวเรา
เอาไม้ตกแมวหน่อย ทุกคนเดี๋ยวให้ดูหน้าแมวนะคะอ้วนมากนู่นนู่นอยู่มันเล่นอยู่นู่นอยู่ด้วยกันอยู่ตรงนู้น
อ๋อ
อยากให้ดูหน้าน้องๆนะจ๊ะ แต่เขาไม่ค่อยจะให้จับเขา เราต้องมีลูกล่อลูกชนนิดนึง อ่าร้องอ่ะถ้าจับปุ๊บร้องเลยถุงเงินอ่ะ ไม่ชอบให้ยุ่งกับเขา มาหาแม่แล้วหาแม่ก่อน ไปช่วยแม่ขายทุเรียนหน่อยสิทั้งออเดอร์หนึ่งเร็วช่วยแม่หนูซื้อทุเรียนหน่อยค่ะ ช่วยแม่หนูซื้อทุเรียนหน่อยค่ะไป ช่วยแม่หนูซื้อทุเรียนหน่อยค่ะหนูจะเป็นสาวแล้วนะคะหนูโตเร็วมากเลย หนูโตเร็วมากเลยโอ้ยอย่าอย่ามาใกล้อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งมาทีเดียวกัน ช่วยหน่อยนะคะ เนี่ยชื่อน้องอะไรบอกเขาก่อนบอกเขาก่อนชื่อน้องอะไร เออ อันนี้อันนี้ถุงเงินโอ้ยอย่าควรอย่าลงเล็บอย่าลงเล็บอย่าลงเล็บใส่แม่นะ ไปละอยู่ข้างหลังละ ว้าย ไป ไปเลย <laughs> ทุกคนกดตะกร้าหน่อยอุ้ยสามบ้านแล้วขอบคุณค่ะ โอ้ยใหญ่ ตัวใหญ่มาก ถุงเงินน่ะโอ้โหอุ้มแทบจะไม่ไหวแล้ว มีสองตัวค่ะถุงเงินกับถุงทอง เป็นพี่น้องกันถุงเงินเป็นพี่เพราะมาก่อนถุงทองเป็นน้องสั่งแล้วขอบคุณพี่ทานตะวันค่ะออเดอร์ที่สามมาแล้วขอบคุณนะคะไปเนี่ยเออคนละออเดอร์สองออเดอร์กำลังใจแม่มันคือกำลังใจเลยมันไม่ได้อะไรหรอกมันคือกำลังใจไป มันคือกำลังใจ เพื่อที่จะ support นะจ๊ะเออกระเทยตัวเล็กๆคนหนึ่งนะคะอืม <laughs> ไปหนึ่งออเดอร์เลยขอร้องเถอะ กวนมีทอดมีเจ็ดร้อยกว่าคนขอเจ็ดคนค่ะเจ็ดร้อยขอเจ็ดคนเจ็ดร้อยที่ดูอยู่ขอเจ็ดคนไปเออ ไม่โลภมากไม่ลาบไม่ลาบหายมาแล้วค่ะออเดอร์ที่สี่มาแล้วขอบพระคุณค่ะ ออเดอร์ที่สี่โดยใครคะไปสั่งแล้วนี่ไงออเดอร์ที่สี่มาแล้วขอบพระคุณค่ะ ไปเจ็ดร้อยขอแค่เจ็ดคนจ้ะแม่ขอบคุณค่ะออเดอร์ที่สี่มาแล้วค่ะ ขอบคุณนะคะขอบคุณที่ support กันนะแม่อืม วันไหนว่างเราก็มาไลฟ์ไงตอนบงตอนบ่ายก็เอาสักนิดนึง นะคะเดี๋ยวตอนเย็นๆก็พาไปเดินเล่น ไปเดินเล่นไปดูบ้านใหม่กัน ทำนู่นทำนี่ทำนั่น เอาไอ้นี่ไปไปโรยไว้ไม่รู้ขึ้นหรือเปล่า <laughs> ต้นอะไรนะ ต้นอันนี้ สั่งแล้วนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีเจ็ดร้อยท่านนะคะสวัสดีเจ็ดร้อยท่านค่ะเจ็ดร้อยหกสิบสี่ท่านสวัสดีค่ะ กวนมีทอดมีทอดมีกวนมี ใจดีกดตะกร้านะจ๊ะมาแล้วอีกหนึ่งออเดอร์มาแล้วขอบพระคุณค่ะออเดอร์ที่ห้ามาแล้วขอบพระคุณค่ะ ห้าออเดอร์แล้วนะคะมีโปรสองถุงลดสองร้อยนะจ๊ะถ้าใครมีงบจัดเลยสองถุงได้ลดสองด้วยส่วนลดตั้งสองร้อยถุงใหญ่นะคะโปรถุงใหญ่สองถุงลดสองร้อยกดเลย ตะกร้ามีนะคะตะกร้ามีเจ็ดร้อยขอเจ็ดคนเจ็ดร้อยขอเจ็ดคน เจ็ดร้อยขอเจ็ดคนค่ะไปเดี๋ยวเราซื้อทุเรียนทอดเพื่อรอดูว่าวัดพระบาทน้ำพุจะมีการแถลงอะไรกันนะคะวันนี้เดี๋ยวรอดูนิดนึง ว่าเขาจะแถลงอะไรกัน หมายยังยังไม่มา ไป กวนมีทอดมีนะคะใจดีกดตะกร้าเด้อ หกร้อยห้าสิบห้าท่าน ไป หกร้อยขอหกคนหกร้อยขอหกคน กวนมีทอดมีใจดีกดตะกร้านะคะขอบพระคุณค่ะ ปลายปลายปลายทุเรียนกวนเก็บได้ประมาณสองเดือนค่ะไม่เน่าไม่เสียนะจ๊ะทุเรียนกวนเก็บได้สองเดือนไม่เน่าไม่เสียค่ะ เก็บได้ยาวๆอยู่ยาวๆไปเลยทุเรียนกวนนะคะทุเรียนทอดทุเรียนกวนอยู่ได้นานมากใครที่แบบจะต้องเดินทางหรือเก็บไว้เพื่อแบบว่า ต้องการให้มันอยู่นานๆน่ะเอฟไปได้เลยค่ะไม่ต้องกลัวนะคะเพราะว่าของเราทำใหม่สั่งใหม่ทำใหม่ ทำใหม่สั่งใหม่จ้าไม่ต้องกลัวค่ะ ไม่เน่าไม่เสียไม่เน่าไม่เสียใจดีกดตะกร้าเลยการันตีด้วยยอดขาย สามพัน กว่าบ้านแล้วนะคะ ในตตเนี่ยนั่งขายคนเดียว นั่งขายคนเดียวได้ สามพัน กว่าบ้านแล้วนะคะเออ นี่นี่นี่ สามพันหนึ่งร้อยสิบสอง บ้านนะคะการันตีการันเตอร์ทุกการันตีนะจ๊ะ ขายช่ำขายช่ำอะไรช่ำกดตะกร้าได้เลยค่ะสวัสดีหกร้อยท่านนะจ๊ะ เดี๋ยวรอดู แถลงการจากเมืองทิพย์ก่อน เดี๋ยวรอดูก่อนว่าเมืองทิพย์จะมาไหมแป๊บหนึ่งนะคะ มีหรือเปล่า ยังไม่เห็นขึ้นเลยอ่ะ หกหกบ้านแล้วขอบคุณค่ะหนึ่งบ้านมาแล้วขอบพระคุณค่ะ ขอบคุณนะคะขอบพระคุณค่ะอีกหนึ่งบ้านมาแล้วค่ะ ขอบคุณนะคะ เดี๋ยวมันไม่เจอ แสดงว่ายังไม่ได้ไลฟ์เนี่ยได้ไลฟ์แล้วเหรอ